ในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับ Grand Blue ก๊วนป่วนชวนบุ๋งบุ๋ง reprint เล่มที่1ถึง15 นั่นเองครับผมก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามังงะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของ luckpim ที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้ reprint นอกจากจะให้ reprint แล้วเนี่ยก็ยังอยากให้ออกเล่มต่อด้วย เพราะว่า luckpim เองก็เว้นช่วงมานานเนาะผมไม่รู้ว่านานกี่ปีนะแต่เท่าที่ดูจากเล่มที่15น่าจะประมาณปี 63-64 นี่แหละนะครับซึ่งก็ถามว่านานไหมไม่ได้นานมากแต่คนที่เขาตามตลอดอาจจะรู้สึกว่ามันนานเนาะซึ่งในส่วนของคนเขียนนะครับก็มีเขียนอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องวัดปัวชวนมารักและก็แกนบูเองก็เขียนไปด้วยผมเลยไม่แน่ใจว่าที่อาจารย์แกเขียนแกนบูช้าเพราะว่าเขียนอีกเรื่องหนึ่งด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะอย่างนั้นเนาะซึ่งสำหรับแกนบูฉบับ reprint ในครั้งนี้นะครับก็มีเติมบนเว็บมังงะคิวด้วย แล้วก็ตามร้านค้าเองก็มีเติมของด้วยฉะนั้นเนี่ยใครที่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับส่วนผมเนี่ยก็มัดจำกับทางร้านไว้เนาะแน่นอนว่าผมเองก็คงไม่เทร้านหรอกการเทสินค้าที่เราจองหรือว่ามัดจำกับทางร้านเนี่ย สำหรับร้านค้าแล้วมันรู้สึกแย่นะครับผมก็เลยแบบไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนซึ่งคนที่ได้ไปก่อนนะครับมีบางส่วนที่บอกว่าก็โอเคนะคือมันดูดีเลยแหละผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะได้แบบนั้นหรือเปล่าก็มาดูกันเลยนะครับต้องบอกว่าคัตเตอร์สีแดงนี่คืออยู่คู่กับผมมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นใบใหม่เลยนะฮะ ถือว่าร้านเขาแพ็คได้โอเคนะ bubble ก็ ไม่ได้หนาหรือว่าบางจนเกินไปนะครับอยู่ในระดับที่โอเคเลยแหละ นี่เลยครับผมเพิ่งแกะออกมาจากกล่องแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยผมดูในกล้องแล้วผมรู้สึกแสบตามาก <laughs> แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ background ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้แสงมันสว่างขึ้นเนาะก็เลยรู้สึกว่า มัน เอฟเฟกต์ต่อไอ้ตัวสีตัวนี้ด้วยมันก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าสีของเล่มมันแสบตาซะเหลือเกินสำหรับแกนบู reprint ในครั้งนี้นะครับผมเนี่ยไม่มีตัวพิมพ์เก่ามาเปรียบเทียบ ฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เลยไม่แน่ใจว่าในเรื่องของสีเนี่ยเป็นยังไงนะแต่ มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาก็ทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วผมเองก็ไปดูแล้วล่ะก็รู้สึกว่าก็มีความต่างอยู่นะครับในเรื่องของสีแต่ถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยสีมันเพี้ยนจากเดิมมันไม่ค่อยตรงอย่างนั้นอย่างนี้เอาตรงๆนะผมเองก็เคยเห็นแกนบูพิมพ์เก่าของคนอื่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเขาเอามาลงขายหรือว่ามาลงประมูลเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไอ้พวกล็อตเก่าไอ้พวกปกอ่ะมันสีมันไม่ตรงกันสักเล่มเลยนะคือมันจะมีแค่ประมาณ 2-3 เล่มที่สีเหมือนกันแต่นอกนั้นคือไปสีคนละเฉดเลยแต่จากพิมพ์ใหม่เนี่ยนะฮะเท่าที่ผมดูนะมันไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเลยคือสีมันไปในโทนเดียวกันเลยผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ดีแล้วที่เราไม่ได้ไปสรรหาพิมพ์เก่าพิมพ์ใหม่นี่คือทำออกมาได้โอเคเลยนะในเรื่องของสีเนี่ยนะครับผม แต่ยังไงก็ตามนะครับสำหรับลักพิมพ์ในณปัจจุบันนี้เนี่ย การที่เราซื้อหนังสือของเขามา มันก็โอเคอยู่หรอกนะครับที่เราสามารถหาซื้อราคาปกได้ง่าย แบบว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอะไรประมาณนี้ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เนื้อในนี่คือตัววัดคุณภาพเลย เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลักพิมพ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ QC มาก หลายๆเล่มที่ออกใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่หรือว่าเรื่องเก่าที่เป็นเล่มต่อนะ ก็แอบลุ้นในทุกๆเล่มนะครับว่ามันจะมีหน้าซ้ำเปล่าวะ มันจะมีหน้าเคลื่อนหน้าเลื่อนเปล่าวะ มันจะมีหมึกเลอะไหมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่นักอ่านที่เขาซื้อไปอ่านเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเจอกัน ผมเองก็จะทำการแกะซีลทั้งหมดนี้นะครับเพื่อเช็คดูว่าในส่วนของคุณภาพด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แต่ในส่วนของสันปกนะครับในเรื่องของความตรงอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันจะมีบางเล่มที่มันไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะ worst case ที่เคยเจอมาเนี่ยนะครับของโฉมงาม อันนั้นนี่คือ worst case ที่สุดเลยของลักพิมพ์ ฉะนั้นการที่เห็นอะไรแบบนี้แค่นี้ผมบอกเลยว่าจิบจิบ <laughs> จริงๆ มันจิบจิบมากเลยสำหรับถ้าเทียบกับ worst case ของโฉมงามที่เป็นแบบ reprint ฉบับเร่งด่วน อันนั้นคือแบบ worst case แบบไม่น่าให้อภัยเลย แต่อันนี้คือแบบดีแล้วดีดีกว่าที่เห็น <laughs> นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาไปแกะซีลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะเช็คสภาพเนาะแล้วก็จะมาพูดในภาพรวมอีกทีว่า มันมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมโอเคครับ แป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
โอเคครับผมเองก็ได้ทำการแกะซีลทุกเล่มแล้วนะฮะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยล่ะ เพราะว่าด้วยจำนวนเล่มที่มันเยอะเนาะ แล้วแต่ละเล่มเนี่ยก็ต้องเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วย เพราะผมเองเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจเคลมนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะ การเคลมเนี่ยมัน ใช้เวลา ซึ่งผมขอพูดในภาพรวมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับผมนะครับ ตัวของ Grand Blue ล็อต reprint ในรอบนี้ ผมมองว่าอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมากนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยจนเวอร์เกินไปนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คืออย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยเคยเจอ worst case มาก่อน มันเปรียบเทียบกันได้ ไอ้การที่ผมจะบอกว่ามันอยู่ในระดับที่มันดีถึงดีมากเนี่ย มันเป็นระดับที่เรียกได้ว่าคนซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และผมเองก็เชื่อว่าคนที่เขารอคอยมานาน รอที่จะอ่านก็น่าจะได้อ่านอย่างสมใจอยากนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ที่ลักพิมพ์ reprint Grand Blue ในครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงงานหนังสือที่ผ่านมานะ คืองานหนังสือที่ผ่านมาเนี่ยลักพิมพ์แทบจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนช่วงต้นปีเลย คือช่วงต้นปีเนี่ยก็จะมีดราม่าลักพิมพ์หลายๆอย่างเนาะ ส่วนช่วงปลายปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกมีดราม่าอะไรเป็นพิเศษ แล้วหนังสือที่หลายๆคนคาดหวังว่าจะมี reprint มีออกใหม่ มีนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาลือกันเลยนะครับ แต่พอหลังจากงานที่สุดลงนะครับ ประมาณ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ก็ luckpim ก็ได้ทำการ reprint นะครับผมมีตั้งแต่โฉมงาม ล็อตใหม่ด้วยนะครับแถมหลายๆคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าสีมันเข้มด้วยโอ้โหผมนี่แบบอยากซื้อใหม่เลยแล้วก็จะมี Grand Blue ด้วยนะครับที่ออกมาแล้วก็ล่าสุดนะครับผมเพลงรักมนุษย์ค้างคาว โอ้โหก็เลยได้ว่าหลายๆเรื่องที่หลายๆคนอยากให้เขารีเนี่ย luckpim เขาก็เริ่มรีมาแล้วคือเป็นเซอร์ไพรส์หลังจากงานหนังสือจริงๆผมก็เลยคิดว่าอ๋อเขากักไว้นี่เองเขาไม่อยากโชว์ให้มันโดดเด่นสินะแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันก็ดีนะครับเพราะว่างานหนังสือเนี่ยหลายๆคนก็บาดเจ็บสาหัสกันไปเยอะพอสมควรการที่luckpim ปล่อยของออกมาในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะดูไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีดราม่าก็ได้ ซึ่งผมคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วนะที่มาปล่อยหลังงานหนังสือเนี่ยและหลังจากที่มี3เรื่องเนี่ย reprint ออกมาก็มีหลายๆคนนะครับผมเดากันไปต่างๆนานาว่า เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรวะถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นรักอลวนคนสลับบ้านอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน list ที่หลายๆคนอยากให้ reprint อยู่เหมือนกัน ก็รอกันต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน อย่างเร็วสุดน่าจะมาประมาณปลายเดือนธันวา หรือไม่ก็ต้นปีหน้าเลยนะครับก็นั่นแหละเราจะตามกันต่อไปโอเคครับผมเรามาโฟกัสกันที่คุณภาพของ Grand Blue ดีกว่าคือเมื่อกี้นี่คือออกทะเลกันไปนิดนึงนะครับผมไม่เยอะไม่เยอะ แต่ก็นั่นแหละนะครับมันเป็นภาพรวมเนาะเราก็ต้องพูดให้มันแบบกว้างๆหน่อย โอเคสำหรับ Grand Blue ฉบับ reprint ในครั้งนี้นะครับ มาพูดถึงส่วนที่ผมชอบเลยก็คือ ด้านใน เนี่ยเท่าที่ผมเช็คนะไม่มีหน้าเลื่อนไม่มีหน้าซ้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมึกเนี่ยอยู่ในระดับที่ เข้ม นะครับ คือ ถ้าเอาเคสของเรื่องอื่นๆมาเปรียบเทียบกันเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันซีดนะ แต่สำหรับ Grand Blue ล็อตเนี้ย ผมรู้สึกว่า มันเข้มถึงแม้ว่าคลิปที่ผมไปดูเนี่ยคลิปที่เขาเปรียบเทียบในเรื่องของพิมพ์เก่ากับพิมพ์ใหม่เนี่ยมันอาจจะสู้พิมพ์เก่าไม่ได้แต่ว่า พิมพ์ใหม่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่จนรับไม่ได้อันนี้คืออยู่ในระดับที่คนที่ซื้อใหม่เนี่ยพึงพอใจเลยนะครับความเข้มเอยความคมชัดนู่นนี่นั่นเอยถือว่าอยู่ในระดับที่ โอเคนะครับโอเคจริงๆซึ่งครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่า luckpim เนี่ยเขาโอเคจริงๆนะครับซึ่งก็เป็นไม่กี่ครั้งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยจะชม luckpim ว่าทำดีนู่นนี่นั่นนะครับก็ภาพรวมหลายๆคนก็คงพอใจกันส่วนผมเนี่ยก็พอใจมากๆนอกจากคุณภาพการพิมพ์ความคมชัดของสีอะไรพวกเนี้ย มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจและไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของราคาครับ เห็นไหมครับหลายๆคนนะครับก็คงรู้แล้วแหละว่า Grand Blue เนี่ยมันออกมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยราคา65 บาทนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า65 บาทเนี่ยมันถึงเล่มไหนขอเช็คแป๊บหนึ่งราคา65 บาทนะครับมันจะ stuck อยู่ที่เล่มที่10นั่นเอง นี่ครับ เห็นไหมอยู่ที่เล่มที่ 10 ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงประทับใจตรงนี้ เอาตรงๆใครๆก็ประทับใจครับ เพราะว่า luckpim เนี่ยเวลาเขา reprint เนาะ ถ้าเป็นค่ายอื่น ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจในเรื่องของกระบวนการหรือว่า อะไรพวกนี้ แต่สำหรับ luckpim เนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ wholesale ของ แฝด5แล้วก็รักลับๆแล้ว ไอ้พวกนั้นเนี่ยเวลามัน reprint ออกมา ราคาก็ยังคงเท่าเดิม ในตอนที่มันออกมาล็อตแรกๆ แล้วในกรณีของ Grand Blue เนี่ยก็ทำแบบเดียวกันก็คือ ราคาตอนพิมพ์แรกเป็นแบบไหน มันก็เป็นแบบนั้น นะครับ คือ luckpim เนี่ยเอาจริงนะ ถ้าจะ reprint อะไรแบบเนี้ยเขาสามารถปรับราคาได้ แต่เขาไม่ปรับแถมพิมพ์ออกมาให้ทุกคนซื้อในราคาเดิม ใครไม่ประทับใจก็แปลกแล้วครับ <laughs> จริงๆ ผมเห็นแล้วแบบโอ้ ถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการปรับราคาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะสำหรับการพิมพ์ใหม่ แต่ละพิมพ์ที่เขายอมทำแบบนี้ผมคิดว่ามันก็คงเข้าเนื้อเขาบ้างแหละ แต่เขาก็ยังไงดีอ่ะเขาโดนด่ามาเยอะเขาโดนว่ามาหลาย ๆ เรื่อง ถ้าเขาสามารถทำให้ผู้คนประทับใจด้วยเรื่องแบบนี้ได้ แม้ว่าจะเป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ ในหลาย ๆ เรื่องที่เขาโดนด่าเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ทำให้ เขาดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของการพิมพ์นะครับ อันนี้ผมลืมพูดตอนที่ มันยังอยู่ในซีลนะก็คือ ซีลเนี่ยมันเป็นซีลของโรงพิมพ์ใหม่ ไม่ใช่โรงพิมพ์เก่าที่luckpim ใช้ปัจจุบัน ซึ่งก็หมายความว่าไอ้ล็อตเนี่ยทั้งล็อตนะครับมันเป็นล็อตของโรงพิมพ์ใหม่ แล้ว เท่าที่เราติดตามมาตลอดเนี่ยโรงพิมพ์ใหม่จะมีปัญหาตลอดไม่ว่าจะเป็น ทำปกนอกมาเกินตัวเล่มซีลแน่นเกินไปจนเล่มมันเบี้ยว แล้วก็นู่นนี่นั่นอีกครับปัญหาสารพัดเลย แต่เท่าที่เช็คดูจาก Grand Blue ล็อตเนี่ยนะครับที่เป็นของโรงพิมพ์ใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าโรงพิมพ์ใหม่มีการปรับตัวที่เร็ว แล้วก็ ทำออกมาได้ดีเกินคาดนะคือมันไม่ได้ดีเทียบเท่ากับของโรงพิมพ์เก่า แต่ มันอยู่ในระดับที่เรารับได้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยประทับใจตรงเนี้ยที่อย่างน้อยโรงพิมพ์ใหม่ก็มีการปรับตัวเนาะเพราะว่าตอนที่luckpim หันไปใช้โรงพิมพ์ใหม่เนี่ยไอ้พวกหนังสือที่เป็นหนังสือออกใหม่เนี่ยที่ใช้โรงพิมพ์ใหม่เนี่ยมันคุณภาพมันแย่นะครับ คือแย่แบบจนหลายๆคนแบบบ่นกระนาวเลยอ่ะแต่พอเป็นปัจจุบันเนี่ยผมเริ่มสังเกตแล้วว่า โรงพิมพ์เขามีการปรับตัวและทำให้ คุณภาพหนังสือเนี่ยมันอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ฉะนั้นนะครับเลยสรุปได้ว่าสำหรับ Grand Blue ล็อต reprint ในครั้งนี้อยู่ในระดับที่ดีถึงดีมาก คนที่ซื้อใหม่พึงพอใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน คุณจะมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมอันนี้คุณต้องไปเช็คเอาเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่หนังสือล็อตหนึ่งเนี่ยมันจะมีตำหนิ ถ้าคุณโดนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นทั้งล็อตก็ได้ หรือเป็นทั้งล็อตก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า มันผิดพลาดกันตรงไหนนะครับ ก็ว่ากันเป็นเคส by เคสไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องพูดกันแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าพูดเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีพูดในรายการเงินหายปลายเดือน คือหลังจากที่หายไปเป็นเดือนเนี่ยผมกลับมาแล้วครับ เราจะทำรายการเงินหายปลายเดือนต่อ หลังจากเนี้ยก็จะพยายามมีทุกเดือนมีน้อยมีมากก็ พยายามลงให้บ่อยๆนะเพราะว่าช่องมันก็เหมือนช่องร้างแล้วตอนเนี้ยนะครับผมโอเคแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ